ว้าว
ฮาจิจะทดลองวิทยาศาสตร์มีอะไรบ้างนะครับ ประกอบด้วย น้ำส้มสายชูและมีอะไรอีกของฮาจิ แก้วน้ำ สีขาวๆคืออะไร สีขาวๆคืออะไร ไม่ใช่เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดา
แล้วก็น้ำสี
ว้าว
รอบนี้เป็นยังไงยังมีอีก ยังมีอีก
การทดลองนี้เกิดจากปฏิกิริยา
ไถก่อนไถก่อน
มีระเบิดแน่
ของกรดอ่อนที่เป็นน้ำส้มสายชูกับเบสอ่อนที่เป็นเบกกิ้งโซดานะครับทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นมา
ว้า ว
ไดโนเสาร์
การทดลองนี้ทำได้เล่นๆได้ที่บ้านนะครับ
เอาอีกไหม
ไม่มีอันตรายอะไร แต่ยังไงก็ตามให้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยครับ
เอาอีกไหมเอาอีกไหม โอ้
ไดโนเสาร์